สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sarawan Chaichana ขอนำเสนอหลักสูตรระยะสั้น พนักงานสปาเบื้องต้น ในหน่วยการเรียน Aroma Service Mind การบริการอโรมาเพื่อการผ่อนคลาย โดยครูผู้สอน ดิฉันนางสาว Sarawan Chaichana เป็นครูผู้สอนหลักสูตรระยะสั้น จากวิทยาลัยสารพัดช่างตราดค่ะ สำหรับความเป็นมาของการสอนหลักสูตรระยะสั้น พนักงานสปาเบื้องต้นนะคะ เนื่องด้วยบริบทของพื้นที่จังหวัดตราด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีพื้นที่เกาะเป็นจำนวนมาก ทำให้มีสถานประกอบการประเภทรีสอร์ท โรงแรม และสปาเป็นจำนวนมาก อีกทั้งสถานประกอบการยังมีความต้องการบุคลากรที่มีความรู้ในการให้บริการงานสปา ซึ่งหลักสูตรระยะสั้นพนักงานสปา ในหน่วยการเรียน Aroma Service Mind การบริการอโรมาเพื่อการผ่อนคลาย จะเป็นหลักสูตรที่จัดอบรม ให้ผู้เรียนได้มีความรู้มีทักษะในการบริการเบื้องต้นในงานสปา อย่างเช่น การแนะนำลำดับขั้นตอนการเข้ารับบริการ การแนะนำกลิ่นอโรมา และการเตรียมสถานที่สำหรับให้บริการงานสปาค่ะ หัวข้อในการเรียนรู้การบริการอโรมาเพื่อการผ่อนคลาย จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกเป็นบริบทการบริการ อย่างเช่น บุคลิกภาพ การต้อนรับ และมารยาทในการให้บริการ หัวข้อที่สอง เกี่ยวข้องกับการซักประวัติ การแนะนำการรับบริการ และทักษะการสื่อสารคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการด้านสปา หัวข้อที่สาม การจัดเตรียมห้องสปาและสุขอนามัย อย่างเช่นความสะอาดของห้อง กลิ่น แสง และเสียงดนตรีในห้องสปา หัวข้อที่สี่ ความรู้พื้นฐานด้านอโรมาเพื่อการผ่อนคลาย ได้แก่ การเลือกกลิ่นอโรมา ลำดับขั้นตอนการให้บริการ สำหรับกลุ่มเป้าหมายในการจัดการเรียนหลักสูตรระยะสั้นในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม สาขาวิชาการโรงแรม ของวิทยาลัยสารพัดช่างตราดนะคะ ที่มีความสนใจงานบริการด้านสปา และรีสอร์ทในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งนักเรียนเป็นกลุ่มที่ต้องการพัฒนาตนเองก่อนการฝึกอาชีพ และก่อนสำเร็จการศึกษาค่ะ สำหรับคุณสมบัติที่ต้องมีนะคะ ก็ต้องมีความสนใจในการรับบริการ ต้องการพัฒนาทักษะวิชาชีพที่สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ จำนวนกลุ่มผู้เรียนเป้าหมายนะคะ ยี่สิบ คนค่ะ ปรัชญาที่นำมาใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็มีสองปรัชญาด้วยกันนะ ปรัชญาแรกค่ะ คือปรัชญาสารัตถนิยม คือครูเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และสาธิตกระบวนการที่ถูกต้อง และปรัชญาที่สอง ปรัชญาพิพัฒนาการนิยม ผู้เรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริง และเน้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า วัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนรู้ตามลำดับขั้นของบลูมค่ะ ขั้นแรกขั้นการจดจำ ผู้เรียนสามารถอธิบายหัวใจหลักของการบริการงานสปาอโรมาได้ ขั้นที่สอง การเข้าใจ ผู้เรียนสามารถสรุปขั้นตอนการให้บริการงานสปาได้ ขั้นที่สาม ขั้นการประยุกต์ใช้ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติการจัดเตรียมห้องสปาได้ ขั้นที่สี่ ขั้นการวิเคราะห์ ผู้เรียนสามารถจำแนกกลิ่นอโรมาเบื้องต้นได้ ขั้นที่ห้า ขั้นการประเมินผล ผู้เรียนสามารถประเมินลำดับขั้นตอนการให้บริการของผู้ฝึกปฏิบัติกับคู่ของตนเองได้ และขั้นที่หก การสร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถออกแบบลำดับขั้นตอนการนวดอโรมาได้ เนื้อหาการเรียนรู้ โดยเนื้อหาจะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อนะคะ มีดังนี้ หัวข้อแรก การบริการ การพัฒนาบุคลิกภาพ การต้อนรับ มารยาทในการบริการ ใช้เวลาเรียน หนึ่ง ชั่วโมง ในหัวข้อนี้ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการบริการ ฝึกการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง การต้อนรับ และพัฒนามารยาทในการให้บริการสำหรับงานบริการด้านสปาค่ะ หัวข้อที่สอง ทักษะการสื่อสาร คำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการสปา ใช้เวลาเรียน หนึ่ง ชั่วโมง ในหัวข้อนี้ผู้เรียนจะได้ฝึกคำศัพท์อย่างง่ายที่เกี่ยวข้องกับงานสปา ได้ฝึกการสนทนาภาษาอังกฤษสำหรับการให้บริการงานสปาสำหรับผู้รับบริการชาวต่างชาติค่ะ หัวข้อที่สาม กลิ่นน้ำมันอโรมา ในหัวข้อนี้ผู้เรียนจะสามารถแยกประเภทของน้ำมันอโรมาแต่ละกลิ่นได้ และสามารถให้คำแนะนำผู้รับบริการในการเลือกกลิ่นน้ำมันอโรมาให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเองได้ ในหัวข้อที่สี่และหัวข้อที่ห้า เป็นการจับคู่ฝึกปฏิบัติการให้บริการงานสปาและการประเมินผล ซึ่งใช้ระยะเวลารวม สาม ชั่วโมงค่ะ ในหัวข้อนี้ผู้เรียนจะได้จับคู่ฝึกปฏิบัติกับเพื่อนในชั้นเรียน โดยสลับบทบาทกันเป็นผู้ให้บริการและผู้รับบริการค่ะ ในส่วนบทบาทของผู้ให้บริการนั้น จะต้องให้บริการผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามที่ได้รับการฝึกอบรมมา ส่วนผู้ที่รับบทบาทเป็นผู้รับบริการ จะต้องมีการให้คำแนะนำและให้ข้อเสนอแนะกลับไปยังผู้ให้บริการค่ะ เพื่อให้ผู้บริการนั้นสามารถนำคำแนะนำและข้อเสนอแนะกลับไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้มีทักษะการบริการงานสปาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมในการจัดการเรียนรู้ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กิจกรรมนะคะ ในส่วนของกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมการบรรยาย ซึ่งจะมีหัวข้อการบรรยายประกอบไปด้วย หนึ่ง การบริการสำหรับพนักงานสปา สอง การปรับบุคลิกภาพ สาม การต้อนรับผู้รับบริการ สี่ มารยาทในการให้บริการ ห้า การสนทนาภาษาอังกฤษในงานสปา และหัวข้อที่หก การบำบัดด้วยกลิ่นอโรมา กิจกรรมการสาธิตนะคะ ครูผู้สอนจะเป็นผู้สาธิตในหัวข้อแรกคือสาธิตการแนะนำตัว หัวข้อที่สอง การพูดแนะนำการให้บริการสำหรับงานสปา และหัวข้อที่สาม เป็นการสาธิตหลักในการเตรียมห้องสปา ได้แก่ การปูเตียง การจัดแสง การเลือกใช้เพลง และการเตรียมกลิ่นอโรมาสำหรับห้องสปาค่ะ กิจกรรมที่สาม เป็นกิจกรรมการฝึกปฏิบัตินะคะ ในส่วนนี้ก็จะให้ผู้เรียนจับคู่ฝึกปฏิบัติการให้บริการในงานสปานะคะ ซึ่งในการฝึกปฏิบัติก็จะมีหัวข้อดังนี้ หัวข้อแรก การให้การต้อนรับผู้รับบริการ หัวข้อที่สอง การแนะนำตัวกับผู้รับบริการ หัวข้อที่สาม การแนะนำการรับบริการงานสปาให้แก่ผู้รับบริการ หัวข้อที่สี่ การแนะนำขั้นตอนการเข้ารับบริการ และหัวข้อที่ห้า การนำเสนอกลิ่นน้ำมันอโรมา แหล่งเรียนรู้สำหรับหลักสูตรระยะสั้นพนักงานสปาเบื้องต้นนะคะ ในหัวข้อแรกก็จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตำรา ซึ่งจะมีคู่มือมาตรฐานการนวดไทยเพื่อสุขภาพของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ และมีเอกสารเกี่ยวข้องกับมารยาทของพนักงานสปา จากสมาคมสปาค่ะ ส่วนแหล่งเรียนรู้ประเภทสื่อวิดีโอนะคะ ก็จะมีวิดีโอสาธิตเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นของพนักงานบริการ และวิดีโอสาธิตการเตรียมห้องบริการสปาค่ะ ต่อมาสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้นะคะ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับการให้บริการงานส่วนหน้านะคะ ก็จะมีโต๊ะในการซักประวัติผู้รับบริการนะคะ มีการบันทึกประวัติ บันทึกชื่อนะคะ บันทึกอาการของผู้เข้ารับบริการค่ะ สิ่งแวดล้อมที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการอโรมานะคะ ในห้องนี้ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลิ่นของอโรมานะคะ ประโยชน์ของแต่ละกลิ่นค่ะ และสิ่งแวดล้อมที่สามก็จะเป็นห้องปฏิบัติการงานสปานะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีเตียง มีผ้าปูเตียง และมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับงานสปานะคะ ซึ่งผู้เรียนจะได้ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการปูเตียง การจัดผ้า การจัดอุปกรณ์สำหรับต้อนรับผู้รับบริการนะคะ ระยะเวลาในการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้น พนักงานสปาเบื้องต้นในครั้งนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการบรรยายจำนวนทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ การฝึกสนทนาภาษาอังกฤษสำหรับการให้บริการงานสปาใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และการฝึกปฏิบัติรวมถึงการทดลองกลิ่นของอโรมานะคะ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง และหลังจากนั้นก็จะเป็นการจับคู่ฝึกปฏิบัติและประเมินผลการฝึกปฏิบัตินะคะ ใช้ระยะเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ รวมทั้งสิ้นของหลักสูตรระยะสั้นในครั้งนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งสิ้น หก ชั่วโมงค่ะ การประเมินผลตามขั้นลำดับของบลูมนะคะ ในขั้นที่ หนึ่ง การจดจำและขั้นที่ สอง การเข้าใจนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือเป็นแบบทดสอบชนิดปรนัยค่ะ ซึ่งก็จะให้นักเรียนเป็นคนเลือกตอบและเลือกจับคู่นะคะ การประเมินในขั้นที่ สาม การประยุกต์ใช้และขั้นที่ สี่ การวิเคราะห์นะคะ เครื่องมือในการประเมินก็จะเป็นแบบประเมินทักษะเป็น checklist นะคะ โดยให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติขั้นตอนการให้บริการและขั้นตอนการเตรียมห้องสปาค่ะ การประเมินผลในขั้นตอนที่ ห้า นะคะ โดยใช้เครื่องมือการสะท้อนการประเมินผลจากการปฏิบัติงานของคู่ฝึกปฏิบัตินะคะ โดยให้ผู้เรียนเป็นผู้ประเมินคู่ฝึกปฏิบัติของตนเองค่ะ และการประเมินขั้นที่ หก การสร้างสรรค์นะคะ ในขั้นนี้ก็จะใช้เครื่องมือเป็นแบบทดสอบชนิดอัตนัยนะคะ ให้ผู้เรียนได้ออกแบบขั้นตอนการให้บริการงานสปาด้วยตนเองค่ะ ขอจบการนำเสนอหลักสูตรระยะสั้นพนักงานสปาเบื้องต้น หน่วยการเรียน Aroma Service Mind การบริการอโรมาเพื่อการผ่อนคลายค่ะ ขอบคุณค่ะ